สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้คัดตัวอักษรเข้ามาให้คุณครูดู เด็กๆหลายคนสามารถคัดตัวอักษรได้ถูกต้องตามแบบของคุณครู และเด็กๆก็สามารถเปล่งเสียงของตัวอักษรถูกต้องชัดเจนเก่งมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังมีเด็กๆบางส่วนที่ยังออกเสียงรอเรือไม่ชัดเจน ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวเด็กๆก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งคุณครูก็ได้เห็นถึงความพยายามในการคัดตัวอักษรและเปล่งเสียงตัวอักษร วันนี้คุณครูก็เลยมีรางวัลมามอบให้กับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ นั่นก็คือ นิทานสนุกๆค่ะ เด็กๆอยากฟังนิทานสนุกๆของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
นิทานเรื่อง นิ้งหน่องขี้หวง นิ้งหน่องเป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์โครีโทซอรัสที่โชคดีมากๆ เพราะมีพ่อและแม่ที่แสนใจดี พ่อของนิ้งหน่องเป็นนักประดิษฐ์ของเล่น นิ้งหน่องจึงมีของเล่นแปลกใหม่มากมาย แต่ก็ไม่เคยแบ่งให้ใครเล่นหรอกนะ ใครๆก็รู้ว่านิ้งหน่องขี้หวงที่สุดเลยล่ะ แม่ของนิ้งหน่องชอบทำขนมคุกกี้ เป็นขนมคุกกี้ที่อร่อยมากๆ แต่นิ้งหน่องก็ไม่เคยแบ่งให้เพื่อนกินเลย นิ้งหน่องมีลูกบอลสีรุ้งแสนสวย โยนก็สนุก เตะก็สนุก กลิ้งก็สนุก หรือจะทุ่มลงพื้นให้กระเด้ง ดึ๋ง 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 ก็ยิ่งสนุก นิ้งหน่องมีแผ่นหินติดล้อสีเขียว ไถไปข้างหน้าก็สนุก ไถไปข้างหลังก็สนุก หรือไถเป็นวงกลมก็ยิ่งสนุก นิ้งหน่องมีหนังสือนิทานหลายเล่ม นอนอ่านก็สนุก นั่งอ่านก็สนุก หรือพ่ออ่านให้ฟังก็ยิ่งสนุก นิ้งหน่องมีของเล่นตั้งเยอะแยะ แต่ก็ไม่เคยแบ่งให้ใครเล่นเลย วันนี้เป็นวันเกิดของนิ้งหน่อง สุขสันต์วันเกิดนะลูก นี่คือเถาวัลย์วิเศษ เป็นของเล่นที่สนุกสุดยอดเลยล่ะ พ่อบอก สุขสันต์วันเกิดจ้ะลูก นี่คือคุกกี้สูตรพิเศษ อร่อยสุดยอดกว่าทุกวันเลยล่ะ แม่บอก ขอบคุณครับ ผมขอออกไปเล่นข้างนอกนะครับ นิ้งหน่องบอกเสียงอ่อย ทั้งสีหน้าและท่าทางดูผิดหวัง เขาวางเถาวัลย์และคุกกี้ในรถบรรทุกของเล่น แล้วลากออกไป เฮ้อ ช่างเป็นของขวัญวันเกิดที่น่าเบื่อที่สุดเลย แต่พ่อแม่กลับยิ้มให้กัน เล่นให้สนุกนะลูก พ่อบอก กินคุกกี้ให้อร่อยนะจ๊ะ แม่บอก ที่สนามเด็กเล่น มีลูกไดโนเสาร์สามตัวกำลังเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน แต่นิ้งหน่องไม่เข้าไปร่วมวงด้วย เขาหยิบเถาวัลย์ออกมา พลางคิดว่าจะเล่นยังไงดีนะ ลองถือวิ่งลากไปลากมา ว้าไม่เห็นสนุกเลย ลองเอามามัดเป็นห่วง ฮึ เล่นเป็นฮุลฮุกก็ไม่ได้ ลองผูกเป็นบ่วงบาศ เฮ้อ เหวี่ยงก็ไม่ไป สุดท้ายเถาวัลย์ก็พันแขนขา จนอีนุงตุงนัง พอแกะเถาวัลย์ออกจากตัวได้ นิ้งหน่องก็โยนทิ้งทันทีด้วยความโมโห ลูกไดโนเสาร์พันธุ์ไทแรนโนซอรัส เร็กซ์ ชื่อว่าปุ๊บปั๊บ เดินเข้ามาถามอย่างยิ้มแย้ม ถ้าเธอไม่เล่นเถาวัลย์แล้ว ฉันขอยืมหน่อยได้ไหม นิ้งหน่องลังเลนิดนึง แต่พอนึกขึ้นได้ว่าเถาวัลย์เส้นนี้เป็นของเล่นที่ไม่ได้เรื่อง จึงยอมให้ยืม ปุ๊บปั๊บเอาเถาวัลย์ไปเล่นกับเพื่อนอีกสองตัว ทั้งสามเล่นเกมแสนสนุกที่นิ้งหน่องไม่เคยเล่นมาก่อน นิ้งหน่องจ้องมองอย่างสนใจ น่าสนุกจังแฮะ เขาคิด แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปขอเล่นด้วย สักพัก ลูกไดโนเสาร์ทั้งสามตัวก็เอาเถาวัลย์มาคืนนิ้งหน่อง ขอบคุณมากนะที่ให้พวกเรายืมเล่น สนุกชะมัดเลย เถาวัลย์เนี่ยนะ ไม่เห็นสนุกเลย นิ้งหน่องบอก ก็เพราะเธอเล่นตัวเดียวนะสิ ก็เลยไม่สนุก มาเล่นกับพวกเราไหมล่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน เพื่อนๆชวน นิ้งหน่องรีบตอบตกลงทันที เพราะอยากเล่นด้วยจะแย่อยู่แล้ว ฮึบ ฮึบ นิ้งหน่องเล่นสารพัดเกมแสนสนุกกับเพื่อนๆ สนุกจังเลย นิ้งหน่องคิดในใจ ไปเลย เย้ นิ้งหน่องเพิ่งค้นพบว่าการเล่นบอลกับเพื่อนๆน่ะ สนุกกว่าเล่นตัวเดียวตั้งเยอะ การอ่านนิทานกับเพื่อนๆ ก็สนุกกว่าอ่านตัวเดียวตั้งแยะ จากนั้นเด็กๆก็ชวนกันกินอาหารกลางวันที่เตรียมมา นิ้งหน่องรีบแบ่งคุกกี้ให้เพื่อนๆอย่างเต็มใจ กินคุกกี้ไหม แม่ฉันทำเองนะ อร่อยมากๆเลยล่ะ คุกกี้อร่อยจริงๆนะ เพราะหมดเกลี้ยงก่อนอย่างอื่น แล้วนิ้งหน่องก็ได้ลองกินอาหารตั้งหลายอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อน ทั้งเห็ดชุบแป้งทอด แซนด์วิชแมลงปอ และเค้กลูกปาล์ม ตอนนี้นิ้งหน่องเข้าใจแล้วล่ะว่า ทำไมเถาวัลย์ของพ่อเป็นเถาวัลย์วิเศษ และทำไมคุกกี้ของแม่อร่อยกว่าทุกวัน วันเกิดของนิ้งหน่องปีนี้ ช่างเป็นวันที่แสนสนุกและสุขใจที่สุดเลย
ว้าว ช่างเป็นวันเกิดที่แสนพิเศษที่สุดเลย เด็กๆคิดเหมือนกันกับคุณครูไหมคะ วันนี้คุณครูอยากได้ยินเสียงของเด็กๆจังเลยค่ะ คุณครูอยากทราบว่าทำไมวันเกิดของนิ้งหน่องในปีนี้ จึงเป็นวันเกิดที่แสนสนุกและสุขใจที่สุด คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแน่ๆเลยค่ะ อย่างไรรบกวนคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอของเด็กๆส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยต้องขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ